กลับมากันต่อ เหนื่อย
เป็นไร
ขึ้นบันไดมาไง
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมา
คือ ไปเปลี่ยนผ้าอนามัย
<laughs>
นะคะ อ่ะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องขมิ้นชันตาบีจีค่ะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดมีสารเคอร์คูมินอยด์ลดอาการอักเสบภายในช่องท้องแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกนะครับราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทด้วยกันนะครับแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูวงการนางงามมาดีกว่าคุณแม่
วงการนางงาม
ดราม่าชุดว่ายน้ำกองประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม บอกว่าโป๊จนเกินเบอร์นะฮะก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ก็จะมีแฟนนางงามหลายคนไม่ปลื้มชุดหลังจากที่นะฮะสาวงามได้มีการเดินชุดว่ายน้ำนะฮะจาก Unix นะฮะในรอบ Swimming Suit Competition นะฮะหลายคนบอกว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่ามันโป๊เกินไป โดยทางนะฮะแฟนเพจเนี่ยบ้านนางงามเองจากบ้านนางงามจักรวาลนะฮะได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นบอกว่าในความเห็นส่วนตัวมองว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยในรอบ Swimming Suit เนี่ยเมื่อคืนโป๊เกินไปมันโป๊เกินไปนะฮะไม่เหมาะกับบริบทเวที Miss Universe ที่ส่งเสริมคุณค่าทางสตรีเพศใส่ถ่ายภาพนิ่งยังดูแรงเลยนะฮะแล้วนี่ภาพเคลื่อนไหว ด้านหน้าเนี่ยปิดนิดเดียวส่วนด้านหลังก็ตามภาพเลยจ้ะนะฮะแอบตกใจอยู่นะไม่ save นางงามเท่าไหร่นะไปดูชุดว่ายน้ำของกองหลายจังหวัดที่ถ่าย photo shoot อ่า photoshoot เนี่ยนะฮะก็กำลังพอเหมาะพอดีเลยนะรวมทั้งบนเวที Miss Universe สามปีล่าสุดก็กำลังดีเขาไม่เน้นโชว์เนื้อหนังเลยใส่ดูเพื่อความมั่นใจดูรูปร่างและก็ performance นะฮะโดยไม่จำเป็นจะต้องโป๊เกินความพอดีนั่นเองนะฮะ
นี่เพจไหนเพจไหนเนี่ย
สำหรับแม่ ไม่อันนี้หลายๆคนเขาพูดกันในเพจนางงาม
มึงก็ไปทำเอง
เออ
มึงไปซื้อจากแม่ปุ้ยแล้วก็ไปทำเอง
อืม
มึงไปซื้อจากแอนแล้วก็ไปทำเองไป
เออแล้วสำหรับเนี่ยนี่คิดว่าโป๊ไหม
ไม่โป๊ค่ะ
อืม
ไม่โป๊ค่ะมันดูสวยค่ะ
ครับ
ชุดว่ายน้ำค่ะคำว่าโป๊ตามกฎหมายคือต้องเห็นยอดปทุมถันนะคะ
อืม
และต้องเห็นอ่าเห็นน้องสาวนั่นคือคำว่าโป๊เขาปิดขนาดนี้เนี่ย
อ่า
มิสยูนิเวิร์สยุคเก้าสิบโป๊กว่านี้ค่ะ
อืม
ยุคเก้าสิบโป๊กว่านี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ว่าไม่โป๊ค่ะพี่ว่าสวยค่ะสำหรับพี่นะคะอืมถ้าเกิดใครบอกว่าโป๊มึงก็ไปทำเอง
ครับ อืม อืม
มึงก็ซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็มึงก็ไปทำเองแล้วมึงก็นุ่งผ้าถุงแล้วมึงก็เดินกันนะคะเออนะคะ
อืม อืม แต่แบบนี้ไม่โป๊หรอก
ไม่ คือมันเป็นชุดว่ายน้ำเด็กมันไม่ได้มันไม่ได้ไปเดินริมถนนหรือว่าไปเดินตามสวนสาธารณะ
อืม อืม
หรือไปเดินอยู่ตามเสาไฟฟ้า
อืม
มันเดินอยู่ในหอซึ่งมันเป็นสถานที่ที่
อืม เวทีประกวด
คนที่ดูส่วนใหญ่ก็เป็นกระเทย
อ่า
คนอยู่ในงานก็มีแต่กระเทย
อ่า
เออกระเทยคงไม่มีอารมณ์หรอกค่ะนะคะไม่โป๊หรอกค่ะกำลังสวยค่ะ
อืม มีอารมณ์
ใครมีอารมณ์
กระเทย
กระเทยกระเทยไม่มีอารมณ์
มีอารมณ์อยากใส่เอง
คือกระเทยเนี่ยอะไรก็โป๊อะไรก็แต่จริต นะคะกีอยากปักปักซุงแหล่นะคะพวกนี้นะคะ
อ่าอ่า
ทำไมมันโป๊อย่างงู้นอย่างงี้พอเขาทำทันสมัยมึงก็ว่าเขาโป๊พอเขาทำชุดว่ายน้ำเป็น
อืม แบบเก่า
อ่าเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นแพมเพิร์สขึ้นมาใหญ่เป็นแพมเพิร์สมึงก็บอกไม่สวย
ๆเออ เออ
เอาใจพวกมึงไม่ถูกหรอกค่ะนะคะสำหรับฉันฉันว่าสวยค่ะนะคะ
อืม เออ
ฉันยังอยากใส่เลยค่ะมันสวย
แล้วหลายคนผ่านไหมใส่ชุดไปผ่านไหม
อ่ะ เขาหุ่นดีอะค่ะ
มีคนที่ไม่รอดไหม
มันก็ต้องมีนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ถือว่าสวยเพราะว่าการการเว้าขาสูงไปขนาดนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าจะทำให้นางงามเนี่ยดูขายาว
อืม อืม อ๋อ
นะคะส่วนชุดว่ายน้ำเนี่ยมึงไม่ต้องไปห่วงเขาค่ะเขา safe ค่ะเขามีฟองน้ำค่ะมึงไม่ต้องไปห่วงเขาโป๊ค่ะอีพวกกระเทยไม่เคยทำนางงาม
อืม อืม อืม
ในชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีฟองน้ำ safe ไว้หนึ่งสองชิ้นอยู่แล้วและตัวพี่เลี้ยงหรือตัวนางงามเขาก็จะมีตัวเป็นเนื้อเนี่ยแปะยอดปทุมฐานแล้วเขาก็จะมีแปะข้างล่างเรียบร้อยค่ะเขาไม่ปล่อยให้มามามาล่อนจ้อนเหมือนที่พวกมึงคิดหรอกค่ะ
อ่า อืม อ่า
อืมแต่จริตค่ะ
อ่า
กีอยากนะคะปากซุงแหลค่ะอีพวกเนี้ยนะคะอะไรก็โป๊เอะอะก็โป๊
ครับ ครับ เออเอะอะเอะอะก็โป
แล้ว โป๊แต่มึงดูไหมล่ะดูนะคะมันไม่โป๊หรอกค่ะชุดว่ายน้ำกูรู้ค่ะ
เออ
มันมีฟองน้ำบังไว้แล้วไม่ให้เห็นยอดปทุมฐานพี่เลี้ยงหรือว่าคนจัดเนี่ยเขาก็จะเอา
อืม
แผ่นพลาสติกซื้อแถวประตูน้องประตูน้ำ
ก็คือ save กันนั่นแหละ
เขา save ไปหมดแล้วมึงไม่มีวันได้เห็นของเขาหรอกค่ะอืมคำว่าโป๊ตามกฎหมายคือต้องเห็นยอดปทุมฐานเห็นอวัยวะเอ
เออ อืม หรือว่าหรือว่าแก้หมดเลยนั่นแหละโป๊ะ
อนั่นคือโป๊
อืม
อันนี้ก็ถือว่าไม่โป๊เขาไม่ได้ไปเดินไอ้แถวไอ้นี่ไง
หน้าห้าง
ไม่ใช่หน้าห้างเขาไม่ได้ไปเดินกลางค่ำกลางคืนริมถนนนี่เออเขาไม่ได้ไปเดินอยู่ตามตอกซอกซอยซึ่งมีสิบลงสิบล้อยืนอยู่เขาไม่ได้ไปเดินอยู่ตาม
เออ
ตามอะไรอ่ะตามสวนสาธารณะนี่เออ
เออตำดงพงหญ้า
เขาไม่ได้ไปอยู่ใต้ต้นมะขามต้นขนุนนี่เออเขาเดินอยู่ในเวทีแล้วมึงเห็นแค่เขาเดินออกมาไม่กี่วิแต่จริตบอกโป๊
เออ อืม
ไม่กี่วิแต่ภาพมันถ่ายมันถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เอามาดูกันเพราะนางงามมันต้องวัดที่หุ่น
อืม ครับต้องให้คะแนนดีกรรมการไง
แต่จริตบอกโป๊เวลาพวกมึงอยู่ในห้องนอนอ่ะพวกมึงใส่ยิ่งกว่านี้อีก
อืม
ล่าสุดเห็นไหมลูกสาวกูอ่ะน้องเพชชี่อ่ะโป๊ไหมล่ะ
อืม นะ ไม่โป๋เลย
หลุดมาสองเม็ดน่ะ
ไม่โป๋เพราะเขาไม่โป๋
<laughs> หลุดมาสองเม็ดอ่ะ
เพราะไม่เห็นยอดปทุมฐาน
<laughs> แต่เห็น ออก
ฮะแต่เห็นยอด
เห็นออก เห็นออก เห็นเห็นออก แต่ที่อย่างนั้นไม่โป๊พอที่อย่างนี้โป๊ไม่โป๊เฮียเลยนะ
ก็ไม่โป๊ะ
เห็น
มันดูไม่ออกเป็นอะไร
ลูกตกเปขนาดนั้น
มันอาจจะเป็น
ไม่ได้ลูกตกเปข้างซ้ายข้างขวานะลูกตกเปเท่ากันเลย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
อ่าคนอาจจะมองเป็นก้อนเนื้อซีดเออ
นะคะฉันมองไม่โป๊ค่ะเพราะว่าฉันทำนางงามมาค่ะฉันว่าไม่โป๊ค่ะเพราะว่าฉันรู้ว่านางงามเนี่ยเขาต้อง safe ค่ะทุกเวทีเขาต้อง
ครับ
safe หมดค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเขาจะมีสติกเกอร์เนี่ยแหละครับปิดยอดปทุมฐานแล้วก็ปิดข้างล่างค่ะแล้วก็
อืม
ชุดว่ายน้ำไอ้ตรงตรงที่เป็นกางเกงในบิกินี่เนี่ยเขาก็จะมีฟองน้ำฟับอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะปิดอีกรอบหนึ่งค่ะเขามีวิธีค่ะไม่ต้องดัดจริตค่ะไม่เคยทำนางงามไม่ต้องมาพูดค่ะ
อืม ครับ
เออ
อ่ะนะฮะจบนางงามกันไปนะครับไปดูคุณต่ายชุติมานิดหนึ่งฟาดกับคนไม่ชอบขี้หน้าทำแบบนี้ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนหรือทำอะไรนะฮะตอนเธอคนนี้ก็ถูกจับตามองไปซะทุกอย่างเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับก็นั่นแหละนะฮะหลังปล่อยผ่านทุกกระแสดราม่าเธอมักจะโดนคอมเมนต์ด้านลบมาโดยตลอดงานนี้ครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะออกตอบโต้บ้างแล้วนะฮะโดยการแชร์คลิปโพสต์ทวิตเตอร์นะครับฝากถึงคนที่ไม่ชอบขี้หน้าทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรให้บอกข้อความแบบนี้นะฮะบอกว่าทุกคนล้วนถูกไม่ชอบขี้หน้าทั้งที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้เพราะงั้นขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแต่นะจัดการตัวเองนะคะไม่ไหวก็กรีดออกมาได้เลยนะฮะพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสั้นๆขยี้ใจแบบเจ็บจี๊ดบอกว่ากรีดเลยค่ะกรีดออกมาดังๆเพราะอีโมจิคอนนะหัวเราะและก็น้ำตาเล็ดนั่นเองนะครับ
อืม เอากรีดออกมาเลยอย่างนั้นแหละชุดว่ายน้ำโป๊มึงก็กรีดออกมาค่ะว่าทำไมมึงไม่ได้ใส่นะคะอืม
เออ อืม อืม กรีดออกมาสิ
อืมก็กรีดออกมาเลยค่ะและและถ้าเกิดมึงคิดว่ามันโป๊มึงก็มึงก็ไปเปิดเวทีทำเองค่ะ
กรีดออกมา อืม
มึงจะได้จบค่ะเพราะมึงมึงก็จะใส่ผ้าถุงเดินออกมาคนก็จะได้สาปส่งว่ามึงเป็นกระเทยตกยุคค่ะ
เออ
อืมนะคะ
อ่ะเขาชุดอ่ะชุดว่ายน้ำไง
เด็กมันเดินอยู่ในฮอลมันเดินออกมาไม่กี่วิมันเดินแป๊บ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 เออมันก็เดินเข้าแล้วแล้วมันก็เอามายืนเรียงแล้วมันก็รีบเข้าไปเลยเขาก็เอาผ้ามาคลุมให้มันโป๊ตรงไหน
อืม ก็เข้าแล้ว อืม อืม
พวกมึงคิดแต่จิตใจอกุศล
เออ
มองแต่ตรงนั้นอย่างเดียวฉันที่ฉันก็ไม่ได้ว่าไม่โป๊ไม่โป๊ค่ะถ้าโป๊คือต้องเห็นเลยเห็นหมดเลยแก้ผ้าออกมาคือโป๊อันนี้เขาไม่โป๊เขาปิดตามกฎหมายหมดเลยแล้วเขาปรากฏในฮอคนจะเข้าไปต้องซื้อบัตรเข้าไปดู
เออ อืม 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 อืม
เออต้องซื้อบัตรเข้าไปดูไปชมแล้วเขาก็ไม่ได้เดินอย่างนั้นทั้งวันนี่เขามีผ้าคงผ้าคลุมเรียบร้อย
อืม ก็เป็นช่วงการแข่งขันไง
มันเป็นช่วงมันเป็นช่วงแค่ไม่กี่ไม่กี่นาไม่กี่ไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยซ้ำไป
การประกวดเนาะ อืม
แหม โป๊กีอยากปากซุงแหลอืมนะคะ
อืม อืม ครับ
นะหมดแล้วใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนนะฮะ
อ่ะกินไว้เยอะๆนะคะกระเทยนะคะกระชายขาวก็กินไปแล้วเนาะกินขมิ้นชันต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีสารเคอร์คูมินอยด์ลดอาการอักเสบภายในช่องท้องนะคะอ่ะวันนี้มาไม่แพงแล้วค่ะราคาค่ะ
อ่ะวันนี้นะครับหนึ่งกระปุกนะฮะสามสิบแคปซูลด้วยกันนะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้ววันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยจ้าซื้อห้ากระปุกเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองสนใจก็รีบโทรโปรดีๆแบบนี้ได้เลยครับกับคอมพิวเตอร์ตรา บี จี ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ